ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cabal Mobile ก็มาพบกับผม เอ Cabal อีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็ ห่างหายไปนิดนึงนะครับพอดีว่าช่วงนี้งานยุ่งๆเนาะงานเยอะ ก็เลยไม่มีเวลาได้ทำคลิปสักเท่าไหร่ แล้วก็ ปิดเซิร์ฟรอบนี้ก็มีกิจกรรม เข้ามาใหม่หลายตัวนะครับแต่ว่าก็ เป็นกิจกรรมที่บอกจริงๆว่าไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ <laughs> มา ทำคอนเทนต์อะไรมากมายนักเพราะว่า ไม่ค่อยมี <laughs> กิจกรรมที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่สักเท่าไหร่เนาะเพราะว่า จะเป็นกิจกรรมที่เปิดกล่องอะไรเงี้ยลุ้น ซึ่งก็ต้องใช้เงิน เจมหรือว่าใช้เพชรในการเปิด ส่วนกิจกรรมหนึ่งก็เป็นกิจกรรม อะไรครับลงดันเนาะลงดันหา มอนเก็บไข่อะไรสักอย่างเนี่ยครับซึ่ง จากการที่ผมไป บอททิ้งไว้ครับผมบอทดันงูบอทอะไรทิ้งไว้ก็ยังไม่เจอเลยครับไม่รู้ว่า มันหน้าตามเป็นยังไง <laughs> อาจจะ drop ยากไปนิดนึง ช่วงนี้ก็เลย ว่างๆก็ อาจจะบอททิ้งไว้หรือไม่ก็ไป เวล เก็บเลเวลนะเก็บเลเวลตัวละครตัวใหม่เพื่อทำคลาสตัวละครเนาะ คือตอนนี้อยากได้คลาสตัวละครเพิ่มครับก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้ เป็นหลักสักเท่าไหร่ก็คือ ถ้าไม่มีเวลาเล่นก็จะบอททิ้งไว้แต่ถ้ามีเวลาเล่นก็จะไป เวลตัวละครตัวใหม่ ก็โอเค วันนี้ ก็จะพาเพื่อนๆครับผม ไป แนะนำ dungeon ครับผมที่ ก็ไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้ยังน่าฟาร์มหรือเปล่า ก็ไม่ได้ฟาร์มนานมากแล้วเหมือนกัน ก็เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆเนาะไป ลงดัน125ครับผม125เรือ ว่า มันยังคุ้มค่ากับค่าดันอยู่ไหมก็มาดูครับว่าตอนนี้ณปัจจุบันเนี้ยมันราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้กัน ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ราคาปัจจุบันเนี้ยดันมัน อยู่ที่กี่ M เนาะก็ไม่ได้ลงนานละดันนี้125เข็มทิศน่าจะเป็น ตัว under เลย ผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะโอ้โห ดันแพงอยู่นะครับเพื่อน M3 ครับผม M3 ก็ดูครับ โอ้โห มีตังค์อยู่ 7M ครับเพื่อน <laughs> จนมากเลยครับ ช่วงนี้พอดี <laughs> เอาเงินไป ทำทหารครับทำการ์ดทหาร สเกลเนาะ ก็กว้านซื้อเกือบหมดตลาดเลย ก็โดนไป โอ้โห หลายพัน M เลยครับเพื่อน แต่ถามว่าคุ้มค่าไหมก็คุ้มค่าอยู่ครับผม ก็เดี๋ยวนะ ปกติแล้ว มันน่าจะ craft ได้เนาะ เดี๋ยวผมดูว่า เรามีอุปกรณ์ในการ craft มันจะถูกกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวขอปิดเคสไปก่อนนะครับ แต้มครับ มันน่าจะอยู่ที่ 3,000 หรือเปล่าครับเพื่อนๆผมไม่แน่ใจละ copy เนาะ หรือว่า 2,000 หรือว่า 4,000 ก็ไม่ได้ craft นานแล้วครับผม master น่าจะแต้ม 4,000 นะครับผมสำหรับการ craft ดัน เดี๋ยวมาดูครับว่า craft เองกับ ซื้อเนี่ยอันไหนจะถูกกว่า โอเค ใช้ อ๋อ into lobby กับ into lobby เนาะ lost into lobby นี่ก็ มีเยอะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมีราคาสักเท่าไหร่ ในดันในคลังผมน่าจะมีเนาะ to lobby สำหรับการ craft ดัน เข็มทิศ ธรรมดานะครับผมไม่ใช่เข็มทิศอวีคลกเกินครับเพื่อนไม่ได้เคลียร์เลยครับ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร <laughs> เอ๊ะมันหายไปได้หมด ผมน่าจะเอา จับยัดไว้หลายตัวละครครับบางทีมันล็อกน้ำเพื่อนก็เลย โยนไปโยนมาเขาไม่รู้ว่าตอนนี้มันไปอยู่ตัวไหนละ อ๋ออยู่นี่ครับผมหาไม่เจอ ก็ใช้ตัวนี้นะครับในการ craft แล้วก็ Realstone เนาะก็เดี๋ยวซื้อมาสัก เปิด craft shop นะครับเพื่อน อ๋อผมก็ไม่ได้ทำ quest มันเนาะ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ ทั้งหมดกี่ก้อนเนี่ยซื้อมาสัก3 อันแล้วกัน3 อัน แล้วก็ใช้แต้มครับ 4,000 เนาะ 4,000 ก็คือใช้ โอ้โห ใช้ Realstone 5 เมตรครับต่อการ craft 1 อันไม่นานดันไปถึงได้แพงเหลือเกิน แล้วก็ Into Ruby อันหนึ่งเนาะ ก็มาดูว่า จากการลงทุนไป 2M เนี่ย <laughs> ผมจะ craft ได้กี่อัน โอ้น่าจะได้ 3 นะครับ อ๋อยังได้อยู่ครับยังพอมีเหลืออยู่ ได้มากี่อันเนี่ย 1 2 3 4ได้มา4อัน <laughs> 4อันนี้ผมว่าซื้อเอาจะถูกกว่าหรือเปล่า4อัน 4M อ๋อครับเอาน่าจะถูกกว่านะ ผมเบื่อ quest นี้มากเลย ก็เดี๋ยวลองลงทุนสัก 4M 4M เนี่ยผมจะ craft ได้กี่อัน จะได้สักกี่รอบ จริงๆอยากจะลงสัก10รอบนะครับเพื่อน ก็10รอบถ้าคิดเป็นต้นทุนค่าดันก็ประมาณ50กว่า M แล้วกันเนาะคิดง่ายๆ 11M ก็ได้ครับตัดเศษไปนิดหน่อย เอาหมดแล้วครับเพื่อนๆนี้ผมได้กี่อันละ ขาดอีก3อันนะครับเพื่อน ขาดอีก3อัน อ๋อเหลือตังค์อยู่ 2M <laughs> หมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียว ก็จะลง10รอบแล้วก็จะมา ให้เพื่อนดูว่า10รอบเนี่ยจากการลงทุนไป 10M เนี่ย จะขายของได้กี่ M แล้วก็เป็นดันที่หน้าฟาร์มอยู่หรือเปล่าโอ้โหได้มาอันเดียวเพื่อน หมดเงินแล้วครับผม ไม่เป็นไรครับ เราน่าจะได้ฟรีมาอันหนึ่งเนาะก็เท่ากับว่าขาดอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวมีตังค่อยมาซื้อเพิ่มแล้วกัน โอ้โหก็อย่าเป็นการเสียเวลาเนาะ ก็เดี๋ยวว้าไปลงกันเลยดีกว่า จีแล้วก็มาดู item ดับในดันนี้ครับว่ามันมีอะไรบ้าง ก็จะมี หูนะครับหู defense หู defense บวก4เนาะแล้วก็จะเป็นคุมก็จะเป็นคุมซิกอย่างเดียวเนาะ แล้วก็มอไซค์ก็จะเป็น RW เนาะ RW 3แล้วก็เจาะแดงครับเจาะขาวเนาะ แล้วก็กาทหาร แล้วก็ อาวุธก็จะเป็นขั้น Red Omnium ครับกับไอ้นี่แล้วก็ขั้น ไฮแล้วกันนะพูดง่ายๆ แล้วก็ชุดก็จะเป็นขั้นซิกเนาะ แล้วก็มี อมฤต resist บวก3แล้วก็ ปกติมันต้องมี rune ด้วยนะครับเพื่อนๆดันนี้แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน ไม่ได้มีบอกเนี่ยแต่ปกติดันนี้มันจะเป็นดันที่ drop rune ด้วย แต่ว่า ผมก็จำไม่ได้ว่ามันต้องเดิน quest ยังไงเนาะ ก็โอเคไป ดูกันเลยดีกว่า ก็กด ไม่มีอะไรมากครับ auto อย่างเดียว สำหรับดันนี้ก็ ต้องบอกว่าต้องมีของในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้า ของ เลขแดงน้อยๆเกินไปก็ ตีบอสไม่ลงนะครับเพื่อนบอสตัวนี้มันก็ มันเด้งเลือดนะครับผมไม่แน่ใจว่าบอส2ตัวนี้มันน่าจะเป็น บอสเด้งเลือดหรือเปล่าไม่แน่หรือว่าตัวนี้หรือว่าตัวข้างในก็ไม่รู้ คือถ้าเราตีไม่ทันนะครับมันก็ damage ไม่ถึงมันก็จะเด้ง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  แต่ผมว่านะโอ้ลืมกล่องกัน <laughs> ณปัจจุบันนี้ก็ น่าจะ ไม่น่าจะยุ่งยากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจากการที่ ไปเล่นตัวใหม่ครับเพื่อนไปเล่นตัวใหม่เนาะแล้วก็เอาของ ย้ายจากตัวละครไปใส่นะครับ พวกอะไรครับพวกไอ้เนี่ยครับขนดองไอ้ ขนดำขนทองแล้วก็พวก talisman แล้วก็พวกเข็มขัดอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยครับ เลขแดงก็ไม่ได้สูงขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ ผมว่าจริงๆเลเวลตัวละครก็มีผลนะครับเพื่อนมีผลต่อการที่ทำให้เลขแดงเรามันสูงขึ้นแล้วก็ลงดันก็ง่ายขึ้นเยอะเหมือนกัน ถ้าเลเวลน้อยก็ลงดันลำบากเหมือนกันครับแล้วก็ตีบอสก็ใช้เวลานานด้วย บอสตัวนี้มันจะติดสถานะนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้มั้งครับที่มันถ้าเราตีมันช้ามันจะเด้งเนาะ โอเค ลุยต่อ ก็กด auto quest อย่างเดียวครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไม่ได้ยากเหมือนดัน Awake เนาะ Awake ก็จะ โหดๆหน่อย บอสอยู่ในเนี้ย แต่มันมีเป็นดันที่มีกล่องให้ลุ้นเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นดันที่ drop ของซิกเป็นหลักครับก็ถ้าใครยัง สมุดไม่เต็มนะก็ ถ้าไม่อยากซื้อก็มาลงเล่นๆได้นะครับผม ผมลืมเปิดหยวน คือสเกลนี้จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราแปลงแบต2ครับ ถ้าไม่แปลงแบต2นี่คือ <laughs> อ๋อผมลืมเก็บ item quest คือถ้าไม่แปลงแบต2นี่คือ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่ถ้าแปลงแบต2นี่ถือว่าเป็น ถ้าพี่มีเงินทำ จนถึงเลเวลตันนี่ถือว่าโหดมากครับ ตอนนี้ผมก็ ยังไม่ตันครับเพื่อนๆยังไม่ตันก็จะได้ status อยู่ประมาณนี้ครับได้ ตอนนี้ผม มาทำมาถึงระดับ4เนาะแล้วก็เลเวล7ก็จะได้Attack 54เนาะ Attack Rate 88นะ crit damage 7แล้วก็ amp 5ครับผม แล้วก็แม่น 65เนาะแล้วก็เจาะเกราะอีก7แต่ว่าก็ คือถ้าทำตอนนี้บอกจริงว่าใช้งบประมาณเยอะมากครับ เพราะว่าใบการ์ดทหารมันแพงเนาะ แล้วก็ค่าอัพค่าอะไรก็แพงอยู่เหมือนกัน นี่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน ตีแล้วก็กด quest ได้เลย น่าจะได้เลยมั้ง ตัวไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ๋อ ตัวนี้ ตีไลออดนะครับ ตีไลออดเสร็จแล้วก็ไปคุย quest นะ แล้วก็ไปตีตัวข้างในทีหนึ่ง คลิปนี้ก็อาจจะยาวนะครับเพื่อน <laughs> พอดีว่าไม่ได้ตัดออกเป็นบางช่วงนะ เดี๋ยวจะลงให้จบให้เพื่อนๆดูเลย แล้วก็บอสตัวนี้ผมจะไป ไม่เอาบอสปลาหมึกนะครับ เอาบอสเรือนะ เพราะว่าถ้าปลาหมึกนี่มันไม่น่าจะได้ rune นะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าเป็นเรือนี่น่าจะได้ rune หรือเปล่า แล้วก็มาตีตัวในอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่ออะไรอาเชอร์เนี่ยครับ อ๋ออาชิลเดอร์ครับผม คือถ้าเราไม่ตีอาชิลเดอร์เนี่ยบอสมันจะไม่ออก ไม่ใช่บอสหรอกประตูห้องบอสมันจะไม่เปิด ไม่แน่ใจว่าตัวล่างหรือตัวบน โอเค แล้วก็บอสตัวนี้ครับ ถ้าเราตีช้านะมันจะเรียกลูกน้องมาเนาะ ก็ผมก็ใส่มันเต็มๆเลยแล้วกัน ไม่อยากให้มันเรียกลูกน้องออกมา มันเสียเวลาเราเนาะ อ๋อผมว่าแล้ว ทำไมมัน ไม่เก็บ ไม่เก็บ item quest เพราะว่า เมื่อวานนี้ผมเอาตัว วิสาดไปเก็บเลเวลในดัน บอลเขียวครับเพื่อนแล้วก็ <laughs> ไปตีตรงที่เพื่อนๆแนะนำเนาะแล้วเขาก็ เดี๋ยวนะ กดอะไรผิดสักอย่างหรือเปล่า อ๋อต้องมาตัวนี้ แล้วก็ไม่ได้ ตั้งค่ากลับมาเหมือนเดิม มันก็เลยไม่ได้เก็บ item quest นะเนี่ยครับ คือเราต้องกด item quest นะแล้วก็ item ที่เกี่ยวข้อง ขี่ ไปบอสเรือเลยครับ ก็เหลือบอสอีก3ตัวครับ3ตัว คือตรงเรือนะมันจะมีบอสอยู่3ตัวเนาะ ตีตัวเฝ้าประตูนะครับเพื่อน คือ quest rune นี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามันต้องกดยังไงหรือว่ามัน drop เองหรือเปล่า มันน่าจะ drop จากกล่องนะครับ quest rune เนี่ยน่าจะ drop เองเนาะ แล้วก็ตรงนี้ผมขอปลดทิ้งหน่อยแล้วกันเพราะว่ามัน ต้องเคลียร์มอนเนาะ รอบหนึ่งก็รอบหนึ่งก็น่าจะใช้เวลารอบละ 7-8 นาทีเหมือนกันนะครับเพราะว่า กล่องมันเยอะ แต่ถ้ารีบๆแป๊บเดียวก็ รีบเดิน quest รีบทำก็รอบหนึ่ง5 นาที6 นาทีคิดว่าน่าจะจบ สำหรับคนมีของนะ แล้วก็ บอสจะออกมาเนาะ บอสตัวแรกก็ไม่มีอะไรครับเป็น mini boss นะ ไม่มีกล่องนะบอสตัวนี้ เสร็จแล้วตัวที่2มันจะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องวิ่งขึ้นมาตีมัน แล้วตัวท้ายมันก็จะไปเกิดอยู่ฝั่งนู้น ตัวนี้มันจะติดสถานะนะครับ มันจะ ลด มานาหรือดึงขาหรืออะไรผมก็จำไม่ได้แล้วแต่ก่อนที่ จำได้ว่าถ้าของน้อยๆนี่คือเราอย่า debuff ใส่มันนะเพราะว่าถ้าเรา debuff ใส่มันบอสมันจะ buff เราคืนอะไรเงี้ย สำหรับคนของน้อยๆเนาะ แต่ถ้าของเยอะๆ <laughs> ก็ตามสภาพเลยครับเพื่อน ทับออกเลยแล้วกันเนาะขี้เกียจแปลงละ อ๋อ <laughs> ไม่ได้เพื่อนน่าจะโดนอะไรนะโดนดึงขาหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ drop หินเลยนะเพื่อนรู้สึกจะไม่ได้หินสักก้อนเลยนะครับเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยคุ้มเลยครับ <laughs> ก็มาลุ้น2กล่องท้ายนะครับว่าจะได้อะไรดีๆหรือเปล่า อ๋อได้มาก้อนหนึ่งครับ <laughs> คุยตรงนี้ก็จะได้กล่องเพิ่มไปอีก โอเคจบเรียบร้อยแล้วครับเพื่อน ไม่คุ้มเลยครับรอบนี้ จบก็ขึ้นมากลับออกทางเดิมครับออกเรือ โอ้โหใช้เวลานานครับ10 นาที <laughs> ได้อะไรดีๆบ้างเนี่ย <laughs> ได้หินมาประมาณ กี่ก้อนไม่รู้ครับโอเค ก็เดี๋ยว ครบ10รอบแล้วก็เดี๋ยวผมมา สรุปให้เพื่อนดูแล้วกันว่าจากการลง10รอบเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าก็ไอ้ดัน125เข็มทิศจะได้อะไรดีๆมาอวดเพื่อนหรือเปล่าก็โอเค ไว้เจอกันท้ายคลิปเนาะ ก็โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็ ทำการลงดัน125เข็มทิศ10รอบ เป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็มาดูว่าผม ได้อะไรดีๆมาบ้างคุ้มกับค่าดันหรือเปล่า ซึ่ง ไอเทมที่ พอจะมีราคาก็ ไม่มีอะไรนะครับเพื่อนส่วนที่พวกนี้ก็จะเป็น ของที่ เอาไว้สำหรับคราฟเนาะซึ่ง ทุกวันนี้เขาก็คงไม่น่าจะมีใครคราฟชุดคันซิกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมก็ จัดการย่อยทิ้งหมดนะครับไม่ได้เอาไปตั้งขายเนาะเพราะว่ามันน่าจะขายออกยากเนาะ แล้วก็มาดูครับว่าได้หิน มาทั้งหมดกี่ก้อน ก็ หินขาวได้มาทั้งหมด15ก้อนเนาะ15ก้อนก็ เป็นเงินอยู่ 3M เนาะก็ขายไปนะครับ 3M แล้วก็หินแดงครับผม เดี๋ยวนะขอเอาเนี่ยก่อน หินแดงได้มา11ก้อนเนาะ ก็ได้มีอีก 2M เนาะ ก็รวมเป็น ประมาณ 5M เนาะ 5M นะครับเพื่อนแล้วก็ได้ กำไรเสกเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่ามีราคาหรือเปล่า น่าจะ ขาดทุนนะครับรอบนี้ <laughs> อ๋อมี 10M นะครับผม ก็เห็นเขาตั้งขายไว้ 10M เนาะ ก็ตั้งขายตามเขาแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าออกไหม ก็รวมเป็นก็ประมาณ 10 ประมาณ 13 15M เนาะ ก็ถ้าขายออกเนาะ 15M หักลบค่าดันประมาณ 5M แล้วกันนะครับ เพราะว่ามัน เราไม่ได้ซื้อเนาะจากการคราฟ ก็ใช้เงินไปประมาณ 5M ก็น่าจะได้ <laughs> กำไรอยู่ประมาณ 10M นะครับผม คร่าวๆ แต่ว่าถ้าซื้อดันมาลงนี่ก็ ต้องบอกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ <laughs> แล้วก็ได้ไข่มาอันนึงครับเพื่อน ซึ่ง ไข่ quest ที่เป็นกิจกรรมเนาะแต่ มันก็ต้องสะสมไม่ครบกี่อันไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับเพื่อนไม่มีของที่มีราคาเนาะ ก็ ลองดูกันแล้วกันนะครับเพื่อนซึ่ง ถ้าแนะนำจริงๆก็เป็นดันที่ ต้องบอกว่า ถ้าไม่ drop ของดีก็ไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่ครับผม นี่ก็มาลง เป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็โอเค อันนี้ก็ย่อยทิ้งไปก่อนละกัน <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม